ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่สนใจการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองในบ้านนะคะ ในภาชนะปลูกเล็กๆน้อยๆหรือ เท่าที่หาได้ตามมีตามเกิดประมาณนั้นนะคะ หรือว่าปลูกในกล่องโฟมเหมือนที่อิ๋วพาเพื่อนๆปลูกในหลายต่อหลายคลิปนะคะ ในภาชนะปลูกแบบนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆ ปลูกแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจดูแลมาก เอ่อมันจะมีการชะงักการเจริญเติบโตนะคะ หลังจากที่เราเริ่มปลูกใหม่ๆเอ่อถ้ารดน้ำอย่างเดียว เราว่าเราปรุงดินดีแล้วนะคะ ปรุงดินอร่อยแล้ว แล้วก็เราก็รดน้ำอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอนะคะ วันนี้อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาดูแลนะคะ ว่าทำยังไงผักเราถึงจะงามอยู่อย่างต่อเนื่อง อวบแล้วก็น่ากินอยู่ตลอดนะคะ มันจะมีเทคนิควิธีการดูแลเป็นพิเศษ นอกเหนือจากการปลูกลงดินธรรมดาอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราปรุงดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรารดน้ำไปทุกวันทุกวันเนี่ย น้ำปุ๋ยที่เราปรุงใส่ลงไปในดินนะคะ เขาก็จะไหลออกนะคะ เพื่อนๆจะไหลออกมาตามรูที่เราเจาะไว้นะคะ ตามรูก้นกระถางประมาณนี้นะคะ แล้ว พืชก็จะดูดกินไปด้วย แล้วก็ ดินก็จะค่อยๆคาย คายปุ๋ย แล้วก็ลดสารอาหารลงเรื่อยๆนะคะ น้ำชะล้างออกไปเรื่อยๆก็ค่อยหมดไปเรื่อยๆนะคะทำให้ระยะต่อมาพืชเราจะเริ่มแคะแกนแล้วก็สีเหลืองนะคะใบจะเหลืองๆแล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องบำรุงดูแลเขาเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าพืชกระถางนี้ อืมเขาหากินเองตามธรรมชาติไม่ได้นะคะ ถ้าเราปลูกลงดินนี่เขาไหลออกเขาก็ยังอยู่ในบริเวณดินอยู่นะคะ บริเวณดินโดยรอบที่เราปลูกใช่ไหมรากเขาก็จะ ยาวออกไปเรื่อยๆเขาก็จะหากินของเขาไปได้เรื่อยๆถึงเราจะไม่ได้รีบใส่ปุ๋ยมากมายเขาก็จะยังคงความงามความน่ากินได้อยู่นะคะ จนกว่าเราจะหามาเพิ่มเข้าไปเขาก็จะพุ่งขึ้นใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าอย่างนี้นี่ก็หมดแล้วหมดเลยไหลออกแล้วไหลออกเลยนะคะสำคัญเราจะต้องหมั่นใส่ปุ๋ยเพิ่มให้เขาไปเรื่อยๆนอกเหนือจากการรดน้ำนะคะ พิเศษนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคนเมือง เอ่อ ต้องต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะคะ ที่อยู่ทำอยู่ประจำก็คือถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์จะบอกเพื่อนๆอยู่ตลอดว่าพยายาม ถ้าใส่วันเว้นวันหรือแทบทุกวันก็ก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่ในปริมาณที่เจือจางนะคะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีให้พยายามใส่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ เวลาที่อิ๋วพาเพื่อนๆปลูกนะคะ อย่างเช่นข้างหน้านี้นะคะ กล่องโฟมเนี่ยอิ๋วบอกเพื่อนๆเจาะรู เจาะรูสี่ด้านนะคะ รูพอดีพอดีไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แล้วก็ เอาข้างล่างนี้เนื่องจากว่ากล่องโฟมมันมีความหนาใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่ดินไปปริมาณนี้เยอะเราจะเปลืองดินใช่ไหมอิ๋วก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ใบไม้แห้งกับปุ๋ยคอกสลับกัน วางสลับกันนะคะ เป็นชั้นๆเหมือนแซนด์วิชนะคะ แล้วก็ <coughs> ข้างหน้าใช้ <coughs> ขออภัยค่ะ ข้างหน้าใช้ดินผสม ในอัตราส่วนที่อิ๋วเคยบอกเพื่อนๆแล้วก็คือหน้าดินร่วนปุ๋ยคอกแล้วก็ใบไม้แห้งหรือแกลบนะคะ ผสมกันแล้วก็เอาโรยกลบข้างบนแล้วก็ทำการปลูกนะคะ ต่อมาพอเราปลูกเสร็จแล้วทีนี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ จุลินทรีย์เริ่มทำงานใบไม้เริ่มย่อยสลายนะคะ ใบไม้กับปุ๋ยทำงานย่อยสลายเขาจะยุบตัวลงนะคะ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเพิ่มดินเข้าไปเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่า จากการปลูกตอนแรกมันสูงใช่ไหมคะ แล้วพอละลายเขาเขาย่อยสลายเขาก็จะยุบตัวลงนะคะ พืชรากจะลอยได้นะคะ เพื่อนๆต่อไปเพื่อนๆจากนั้นมาเพื่อนๆจะต้องเอาดินเข้ามาเติมใหม่นะคะ เช่นผักบุ้งในแปลงนี้นะคะ อิ๋วจะทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ผักบุ้งแล้วก็คะน้านะคะ แล้วก็มีขึ้นช่ายนะคะ เขายุบลงดินเขายุบตัวลงนะคะ อันนี้ในหนึ่งสัปดาห์แรกอิ๋วเอาไปใส่เอาเอาดินมาใส่เพิ่มไปแล้วแหละ แล้วทีนี้ อพอเขาโยงตัวขึ้นมาอีกเขาสูง เขาสูงเพิ่มขึ้นอีกอิ๋วก็จะเสริมขึ้นมาอีกนะคะ เสริมขึ้นมาเท่าที่เราจะสามารถเสริมขึ้นได้เท่าที่เราจะมีดินนะคะ เราใส่สารอาหารเข้าไปด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยทางใบที่อิ๋วแนะนำนะคะ เพื่อนๆเอามาละลายน้ำลดด้วยนะคะ แบบนี้ทำแบบนี้อยู่ตลอดเพื่อนๆก็จะมีผักอวบๆกิน ทั้งอวบทั้งกรอบทั้งหวานนะคะ จะอร่อยเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ส่วนเรื่องของผักบุ้งขออนุญาตบอกนิดนึง ผักบุ้งนี่ใครปลูกผักบุ้งหน้าหนาวเหมือนอิ๋วนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมผักผักบุ้งปกติแล้วมันจะมีอายุสัก ยี่สิบ ยี่สิบสอง วันนะคะ เราก็จะสามารถเอาไปกินได้แล้วนะคะ แต่เพื่อนๆดูผักบุ้งของอิ๋วข้างหน้านี้นะคะ อายุหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะคะ มันได้เท่านี้ทั้งๆที่เราดูแลอย่างดี เพื่อนๆมือใหม่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าผักบุ้งหน้าหนาวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือเขาจะไม่ยืดตัวนะคะ เพราะว่าผักบุ้งเขาหนาวนะคะ อากาศหนาว ผักอื่นๆนี่จะสวยงาม ชอบอากาศหนาว ใครปลูกก็จะงามนะคะ จะยกเว้นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนี่จะชอบอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีความร้อนหน้าแล้งนะคะ จะสังเกตว่าหน้าร้อนหน้าแล้งนี่ผักบุ้งจะเยอะมากเลยที่ตลาดแล้วก็จะขายดี จะเยอะมีเยอะต้นสูงสวยนะคะ เพราะว่าเขาชอบอากาศร้อนนะคะ พอแดดร้อนๆเขาจะสูงพุ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวเขาจะนั่งนะคะ ภาษาสวนเขาจะบอกว่าผักบุ้งนั่งนะคะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่ด้วยไม่ตกใจไม่ต้องตกใจนะคะ อิ๋วเอาไปส่งพ่อค้าที่ตลาด สั้นๆเขาก็จำเป็นต้องเอา เพราะว่าเขาไม่มีไม่มีของนะคะ อืมมันจะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะพอเขาขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ดินยุบแล้วเพื่อนๆเอาดินที่อิ๋วเคยพา ปรุงในตอนแรกนะคะ เอามาได้เลยเอามาเอามาใส่ได้เลยนะคะ เสริมนะคะ ผักบุ้งนี้จะชอบมากๆนะคะ ถ้าเรายิ่งกบลงไปแล้วรากเขาก็จะจะยิ่งออกตามข้อนะคะ ออกตามข้อยิ่งรากเยอะก็จะยิ่งอวบยิ่งสวยนะคะ เพื่อนๆกลบขึ้นมาให้เหลือแต่ยอดเลยก็ได้ค่ะ แล้วเขาจะพุ่งขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆผักคะน้าก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะเอาให้ดูคะน้าที่เปรียบเทียบให้ดูว่าไอ้ที่ถมโคลนกับยังไม่ถมนะคะ เนี่ย ทำแบบนี้ทุกแปลงเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาจะงามอยู่ตลอดนะคะ นี่เป็นข้อดีของการที่เราปลูกเป็นแถวเป็นแนว เพื่อนเราจะดูแลง่ายๆนะคะ เนี่ยเวลาหยอดเมล็ดหยอดเป็นแถวแบบอิ๋วนะคะ เพื่อนๆจะดูแลง่ายอะค่ะ เนี่ยเราจะพรวนดินหรือเราจะ เพิ่มดิน มันก็จะสะดวกอะค่ะ เช้ามามา อิ๋วไม่ได้ลิดใบเลี้ยงออกค่ะเพื่อนๆกบลงไปด้วยเลยให้เขา ให้เขา เขาจะจัดการตัวเขาเองอะค่ะเดี๋ยวเขาจะหลุดร่วงจัดการตัวเขาเองไปเป็นปุ๋ยพืชสดไปเลย แต่ถ้าเพื่อนๆจะประณีต ไม่รีบแบบอิ๋วเพื่อนๆก็รีดออกก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะอวบสวยเลย แล้วถ้าเราต้องการกินต้นไหนที่มันถี่มากเพื่อนๆก็ แบ่งๆเอาไปกินได้ ดึงดึงดึงถอนถอนออกนะคะให้เหลือ ต้นห่างๆนะคะทีนี้จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยเด็ดเอา ค่อยเด็ดกินให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ เราจะได้ไม่ต้องปลูกบ่อยนะคะสำหรับเรื่องการปลูกผักบุ้งค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อทำแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมคะ จะเป็นแถวสวยเห็นไหมคะ นี่กลบขึ้นมาให้อย่างนี้เลยนะคะทีนี้ก็เวลาเรารดน้ำก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำเขียวๆอะค่ะ รดค่ะใบก็จะอวบสวยนะคะคะน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ คะน้าเนี่ยถ้าเอ่อเวลาเราหว่านเราหว่านห่างๆกันตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะพอเขาขึ้นมานี่ยังถี่อยู่เพื่อนๆก็สามารถถอนออกได้นะคะ เว้น อันต้นไหนที่เล็กๆเพื่อนๆถอนออกไปกินก่อนได้นะคะเลี้ยงไว้แต่ต้นใหญ่ๆนะคะพอเขาใหญ่อวบแล้วเพื่อนๆค่อยเด็ดกินนะคะพอเด็ดกิน ในระหว่างนั้นก็เสริมเอาดินมาเสริมโคนขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกับผักบุ้งเนี่ยค่ะ เสริมขึ้นเรื่อยๆคะน้าจะชอบนะคะ เราจะปลูกแค่ครั้งเดียว กินยาวไปถึงสามเดือนสี่เดือนเลยเหมือนเหมือนกระบะทั้งโน้นของอิ๋วที่สอนเพื่อนๆอยู่บ่อยๆอะค่ะ เราจะไม่ต้องปลูกบ่อยๆนะ ในส่วนของคะน้าและผักบุ้งนะคะ เราสามารถเด็ดกินแล้วมันจะแตกขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องปลูกบ่อยเนาะ อันนี้เพื่อนๆจะมีกินอยู่ตลอด แต่เพื่อนๆจะต้องหมั่นถมโคนแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ถมเพื่อนๆจะให้ดูนะคะ ไอ้ตัวนี้พอดีมันเป็นแปลงยาวคะน้าแปลงนี้อยู่ไม่ได้ถมโคนนะคะ เพื่อนเห็นความแตกต่างไหมคะ เขาจะเก้งก้างและเวลารดน้ำเขาก็จะล้มนะคะ ล้ม ละเกะละกะหักงอไม่สวยงามดูสิคะรกด้วยนะคะ เพราะว่าไอ้นี้อยู่ไม่ได้ถมโคน เพราะว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวเขาจะรื้อแปลงเขาออกอะค่ะ จะเอาแปลงตรงนี้ไว้สำหรับเพาะนั่นเพาะนี่โดยเฉพาะนะคะ คะน้าเนี่ยอยู่ก็จะทยอยถอนกินให้หมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษนะคะ อิ๋วจะเอาให้เขาอยู่อายุยืนๆเฉพาะพวกอยู่ในกล่องนี้นะคะ เราจะได้ดูแลง่ายๆ อ่า โอเคค่ะ สำหรับเทคนิคการดูแลพืชในกระถางของอิ๋วก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่เคยปลูกตามของอิ๋วมาตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่เริ่มการ เอากล่องมาเจาะรูเลยเนี่ย เพื่อนๆสามารถทำตามอิ๋วแบบนี้ได้เลยนะคะ รับรองเพื่อนๆจะมีผักกินตลอดแล้งนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้อิ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ